สรุปข่าวกิจกรรมของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญ โดยนางสุวรรณาขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วยร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน ณ พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมือง ตำบลบุ่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายทวีปบุตรโพผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธี ร่วมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน ณ ห้องโถงชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายทวีบุตรโพผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธี ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน ณ สวนพุทธอุทยานอำนาจเจริญฝั่งห้วยซัน ตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนายทวีบุตรโพผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธี มอบหมายให้นายชวลิตชุมภูคุณนักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางสาวชบาภัยจันทภานักวิชาการแรงงานและนายประกาศิษย์สุวทองเจ้าพนักงานแรงงานดำเนินการตรวจเยี่ยมรณรงค์ส่งเสริมสถานประกอบกิจการให้ปฏิบัติตามประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเรื่องมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ในสถานประกอบกิจการ พร้อมทั้งให้ปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ในสถานประกอบกิจการอย่างเคร่งครัดทั้งนี้รณรงค์และสร้างความเชื่อมั่นในการฉีดวัคซีนจำนวนสองแห่ง
สสค จังหวัดอำนาจเจริญ คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
เติมฝันประชาชน